เขาเรื่องแต่ยังไม่รู้ยังไม่ตั้งตัวเลยเนี่ย
เซอร์ไพรส์เดี๋ยวเซอร์ไพรส์
จริง
ไม่มีอะไร
กลัว
โอ้ยพี่ตี
เอาไปพี่ฟิกเลย เรา
นิดเดียวนิดเดียวเลยเนี่ย
สาม
ไป
อ่ะเป็นไงบ้างเราตั้งใจจะจีบเบิ้ลปทุมราชจริงไหมคะ
โอ้ ย
อ่า
คุณทำไม นี่หัว
ก็ไม่รู้จะคิดว่าจีบไม่ติด
ทำไมอ่ะ
เออ
เอาทำไม
มีแต่คนแซว
เออ
มีแต่คนแซวก็
เขาแซวว่า
แซวว่าเขาแบบว่าเขามีคนในหัวใจแล้วเราก็เลยเหมือนแบบเหมือนคนอกหักเลย
ท้อเลยเหรอ
อุ้ยอกหักทิพย์หรือยังไงลูก
ท้อเลย หนูว่ามันก็ไม่ทิปนะ
โอ้
หนูว่าไม่ค่อยทิปนะ
แล้วเราเดินเครื่องหรือยังก่อนที่เราจะมาท้อเนี่ย
ก็มี
มีอะไร
อุ้ย
ในวัดนะ
พูดปดไม่ได้
เออ
ในวัดพูดปดไม่ได้ก็
ก็คือมีไปถามไถ่มาแล้วบ้าง
มีคุยบ้างนิดหน่อยไม่แบบว่าแต่ว่าไม่ได้แบบเอิกกระเลิกไม่ได้ออกตัว ไม่ได้ว่าแบบว่าฉันชอบเธอนะ
เออแต่ไปบอกว่า โสดไหมอ่ะ
มา
อันนี้คุยกับใคร
ก็แค่มีแบบแซวกันนิดหน่อยในเล็กนิดหน่อยค่ะ
แสดงว่าเราก็จริงจังกับเบิ้ลเหรอคะหรือยังไง
ไม่ค่ะไม่เป็นเพื่อนกันคุยกันแล้วว่าเป็นเพื่อนกัน
อ้าว
ไม่แล้วเขาเป็นที่ถามก่อนหน้านี้อะไรที่ถูกใจในตัว
รู้สึกว่า เขาอ่ะ
ไม่คือเราอะเคยเห็นเขานานมากแล้วตั้งแต่แบบ ตั้งแต่ยังไม่ได้ follow กันตั้งแต่ยังไม่ได้แบบพี่นิกกี้ชงอะไรอย่างเงี้ย
เออ
เราก็แบบเห็นเขาเลยแต่ว่าเราคิดว่าเขามีแฟนแล้วเราก็เลยแบบ ไม่ได้อะไร และตอนวันนั้นที่แบบพี่นิกกี้บอกว่า เอ้ยเนี่ยเบิ้ลโสดนะเราก็เลยตาวาว
ว้าวแบบไหน
ว่า
เออ
หรอ จัดในลองสะกิดให้หน่อยสิ
เขาเป็นสเปคเราอยู่แล้วเหรอคะหรือว่ายังไง
ไม่ใช่สเปคไม่ใช่สเปคเลยแต่ว่าเห็นแล้วก็เห็นแล้วตาวาว
เออ
เห็นแล้วรู้สึกว่า
เอา
ไปเห็นอะไรเขาตาตาวะ
เออมันเห็นอะไร
ไม่รู้ว่าก็มันแบบ
พญานาค
มัน spark เนี้ยเหรอ
อ๋อ
มัน spark เราเนี้ยเหรอ
นิ้ว
มันสะดุดตาเขาเรียกว่าเป็นคนที่สะดุดตา
เออ
เขาเป็นคนที่สะดุดตาเรา
ไม่แป๊บนึงนิกกี้รู้ได้ว่าเราชอบเบิ้ล
เขาพูดสุ่มขึ้นมาเอง แล้ว
อ๋อ
โยนหินถามทางแล้วเรามันตรง
มัน
คือจุ่มขึ้นมาแล้วก็ถูกเลยเหรอได้ตัว
เราพอดี
ถูก
secret เลยเหรอ
ใช่ได้ secret เลย
อ่ะแล้วยังไงบ้างพอเราบอกไปว่าเรามีใจชอบเขาแล้วเรานิกกี้ช่วยอะไรบ้างเพราะสื่อ
ก็โทรหาเลยแต่ขอโทษทีเขาไม่รับ <laughs> เขาไม่รับเขาไม่รับ
โอ้ย เศร้า เศร้าจังนู้น
อ่า
ตอนนี้ก็คือปิดประตูตายคือเป็นได้แค่เพื่อนเลย
เป็นได้แค่เพื่อนเป็นเพื่อนกันค่ะ
เศร้าไหมแต่ที่เรารู้สึกว่าเราแบบ คนนี้เล็งไว้แล้วมันได้โดนใจอะไรอย่างเงี้ย
ก็ไม่เป็นไรเดี๋ยวเราก็ตามหาหัวใจคนต่อไปแล้วกัน
เอา
จริงๆกับข่าวมันมีส่วนไหมที่กดดันหมายถึงว่านุ่นชอบเบิ้ลแต่คนก็ไปเชียร์
อุ้ยก็อยู่ๆก็แบบมีแบบข่าวออกมาที่แบบว่าเราจะไปจีบเขาเราก็แบบว่าอุ้ยเขาจะแล้วเขาจะคิดยังไงเราออกตัวแรงไปหรือเปล่าอุ้ย
อ่า
เขาจะตกใจไหมเพราะว่าแบบว่าเฮ้ยผู้หญิงออกตัวแรงอะไรอย่างเงี้ยเขาจะตกใจ
อ่า
เราก็แบบว่านั่นแหละ
อ่ะแล้วเขาตกใจไหมเพราะหลังได้คุยในเล็กไปแล้ว
เขาก็ไม่คุยกับเราเลย
จริงเหรอ
ทุกวันนี้ก็ไม่ได้คุยกันแล้วเหรอคะ
ก็ไม่ได้คุยไม่ได้คุย มีแต่ตอนที่ไม่สบายเขาก็มาคอมเมนต์ ว่าหายไวๆแค่นั้นเองแล้วก็ชื่นใจ
ใจ
น้องป่วยบ่อย
หายไข้เลย
แสดงว่าก่อนที่คุยเราตั้งใจว่าเราจะสมัยนี้ไม่เป็นไรคือจีบจะจีบเขาก่อน
เออมันก็ไม่ผิด
ถึงขั้นนั้นหรือเปล่า
ก็ตอนแรกก็ตั้งท่าไว้ตั้ง
ทาง
ตั้งท่า
ด้วย
ท่าแค่ได้แค่ตั้งท่าเท่านั้นแหละ
เลยเหรอ
แต่ใจยังไม่
ยังไม่ทันได้สตาร์ทเลย
เออ
โดนเบรกก่อน
เออ
โดนเบรก
คือตัวเองตัวเขาเจ้าตัวเขาเบรกเองเลยด้วย
ก็หลายๆอย่างเบรก
เออมันรู้สึก fail ไหมแบบ
เออ
อุ๊ยไม่ได้แบบอย่างที่ตั้งไว้อะไรอย่างเงี้ย
ไม่รู้สึก fail ไหมก็ไม่ได้ fail ไม่เป็นไรก็เดี๋ยวเราก็ใช้ชีวิตของเราต่อไปได้
เออ ยังเหลืออีกเยอะที่อยู่ในสต็อกเรา
ยังเหลือ ฮะไม่หรอกอย่าพูดอย่างนั้นสิเดี๋ยวเขารู้กันหมด
เออ
อันนี้รู้สึกไงบ้าง
เดี๋ยวกันด้วย
รู้สึกไงว่าอกหักตั้งแต่ยังไม่ได้เริ่มรัก
เออ
เอ้ยเริ่มรักไปแล้วแต่ยังไม่ได้เริ่ม
เออ
รู้สึกยังไงบอกก็ มันก็แบบตกใจนะแต่ตกใจตั้งแต่เป็นข่าวนี่แหละก็เลยตกใจแล้วก็รู้สึกว่าอุ๊ย คือเราอ่ะเหมือนแบบเหมือนแคร์เขาอ่ะเหมือนคิดแทนเขาอ่ะ
กังวลเขากังวลใจว่ากลัวเขา
เราก็แบบว่าอุ๊ยเขาจะมีปัญหาอะไรหรือเปล่า เฮ้ยเขามีคนคุยของเขาอยู่หรือเปล่าหรือว่ามีอะไรอะไรอย่างเงี้ยอุ๊ยแต่ว่าข่าวเราคือออกเป็นแรงมากอะไรอย่างเงี้ยเราก็แบบอุ๊ยเป็นห่วงเขาเดี๋ยวเขาจะตกใจ
ตั้งแต่เป็นข่าวมาจนวันนี้ยังไม่ได้เคยเจอตัวจริงเลย
ยังไม่เคยเจอเลยค่ะ
อ่ะแล้วถ้าเจอจะเขาเขินจริงไหม
เออจะยังไง
เป็นลม
เออ
ยืนไม่ไหวเลยเหรอ
ละทวยร่วงไปเลย
ยืนไม่ไหวเลย
ยืนไม่ไหว
เขาหล่ออะไรขนาดนั้น
ไม่รู้เหมือนกันยังไม่เคยเจอตัวจริงเลยอ่ะนี่เห็นแค่ในรูปนะ
จริงปะเนี่ยยังไม่เคยเจอตัวเป็นๆด้วย
ยังไม่เคยเจอเป็น
อะไรที่มันทัดใจเราขนาดนั้นว่า
เออเห็นแค่รูปแล้วมันจะได้
ทั้งที่ไม่ใช่สเปคแต่ว่าเป็นชายในฝันเลยนะเนี่ย
ก็มันก็ไม่รู้ว่าไม่อะไรไม่รู้ดึงดูดสายตา
เขาเอารูปไหนให้เธอดูก่อน
เออสารภาพมา
เออมันเป็นรูปอะไรที่เธอ
เราไปเห็นรูปไหนเราไป
ก็เห็นเขาในไอจีเนี่ยแหละ
เขาถอดเขาใส่เสื้อหรือเขาถอดเสื้อ
ก็ทั้งใส่เสื้อทั้งถอดเสื้อ
โอ้โห
ก็เห็นหมดพญานาคอะไรเห็นหมด
เออ
เดี๋ยวก่อน
เป็นพญานาคที่สักพูดได้เต็ม
อ่ะ
พญานาคที่สัก
เออ
โอ้โห
ที่เขาสัก
โอ้ย
แล้วพอเกิดเหตุการณ์
เขาเห็นเขาลงรูปไง
แล้วพอเกิดการมีพี่ชายนิกกี้ว่ายังไงบ้าง
พี่ชายนิกกี้ก็บอกว่า เอาเลยนู่น เอาเลยแล้วก็โทรหา
ไม่แต่พอเขาปฏิเสธมาอย่างนี้แล้วไงพี่ชายเขาเทเราด้วยไหมหรือเขายังช่วยเราต่ออะไรเงี้ย
ต่อไปจะเอาใครอีกละนู่น
ไม่แต่ละคนรู้สึกว่าย้อนแย้งที่ความที่นุ่นก็หน้าตาดีทำไมแบบ
เราก็สวยเรา
เออ
เออ
ก็สเปคเพชรชาย
ชายไทย
ทำไมเราพ่ายอะไรอย่างนี้
อ่า
ก็ไม่มัน เหมือนฟ้าลิขิตให้ตาต้องไปสะดุดที่คนนี้มั้ง
อ่า
แต่จริงที่ผ่านมาแต่ตอนที่ผ่านมานะตอนนี้ก็ยังมีแบบว่าคนเข้ามาขายขนมจีบเรา
ก็มีคนเข้ามาจีบค่ะมีคนเข้ามาจีบไม่ได้ปิด ถึงต่อให้แบบว่าเขาไม่สนใจเราแล้วเราก็ไม่ได้ปิด
เออตอนนี้เราก็เดินหน้าต่อเต็มที่
เดินหน้าต่อค่ะเดินหน้าต่อ
ก็คือเรายังโสด
สนิท
สนิทเลย
สนิท
เอ็นดูนู่น
พี่นุ่นพอเขาบอกว่าเป็นแค่เพื่อนกันอะไรเงี้ยเรามีเสีย
ไม่ก็เพราะว่ามันก็ต้องเริ่มจากเพื่อนก่อนเนาะแล้วค่อยพัฒนาไปเป็นอย่างอื่นสตาร์ทที่เป็นเพื่อนแหละดีแล้ว
โอเคไหม
หรือว่าเราหรือต้องสมมติตอนนี้เราเป็นพี่น้องเรามีนัดกินข้าวมาเราเป็นพี่น้องแล้วเราไม่ได้จีบ
โอเค
เราเป็น
เออยังไงมันต้องได้เจอ
ใครชวนใครอ่ะ
สักครั้งหนึ่งมันต้องได้เจอตัวเป็นๆจริง
ก็ใฝ่ฝันไว้ว่าอยากเจอ
เอ
ไปกันด้วย
ใฝ่ฝันว่าอยากเจอ
เออ
เป็นความใฝ่ฝันอย่างหนึ่ง
แค่ได้เจอก็พอใจแล้วหรือเปล่า
แค่ได้เจอก็น่าจะพูดจะไม่ออกแล้วแบบอ้ำอ้ำอึ้งอึ้งแล้วแหละอาจจะไม่ได้พูดเก่งแบบนี้
อ่า
นั่นแหละหวังสักวันหนึ่งนุ่นกับเบิ้ลต้องได้เจอกัน
นี่ได้แค่ดีแต่ปากตอนไม่เวลาไม่อยู่ต่อหน้าเขานะคะ
เออ
ถ้าอยู่ต่อหน้าเขาก็คือพูดไม่ได้แล้วเป็นใบ้ใช่ถูกต้อง
เป็นใบเลย
อ่า
เราดูคลิปจาก
โอเคขอบคุณค่
โอเคขอบคุณ
นิกกี้
ะ
โอเคค่ะ
นะ
มันต้องมีสักวัน
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
สรุปคนที่จัดให้คือนิกกี้ถ้าไม่
ได้
กี้